ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องนรเทพ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาจับคู่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับสองรสชาติ ตามคอมเมนต์ข้างบนนะครับ ที่เขาแนะนำมาว่าสองรสชาตินี้ มันแซ่บมันนัว มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองชิมเบิ่งระหว่าง รส แกงเขียวหวานไก่กับรสต้มยำน้ำข้นนะครับนี่ สองรสชาตินี่ ครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ โมเมนต์ลองไหมเดี๋ยวจะใส่ เครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้ คอมเมนต์ ก็อย่าฝ่าเบื่อนะครับคลิปมาม่า คลิปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็หลาย แบบเนาะครับหลาย มีแต่ ผู้นั้นผู้นี้ว่าแซ่บก็เลยเอามาลองชิมเบิ่ง นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็เป็นรสชาติของตัวเองนะครับ บ่เกี่ยวกับไผนะครับ อากาศก็ร้อนแฮง เดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ยครับอากาศเริ่มร้อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองคนเบิ่งนะครับ อันนี้นะครับสีสัน นะ เดี๋ยว เริ่มชิมเลยนะครับ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน หอมกลิ่นแกงเขียวหวาน แซ่บ ได้การอยู่ครับได้การอยู่ออกมันๆแล้วมีแกงเขียวหวานเนาะ ออกเปรี้ยวนิดนึงแต่มันกลมกล่อมนะใช้ได้นะ หรือว่าเพิ่นคอมเมนต์ มาให้นี่โอ้ ผ่าน ครับเดี๋ยวจัดไปเลย นะครับนี่ จัดไป คำใหญ่ ก็แนะนำนะครับแซ่บ ในการของเพิ่นอยู่ ที่คอมเมนต์มานะครับ กลมกล่อม ครับ จัดไป หอมกลิ่นรสชาติของแกงเขียวหวานแล้วก็มันๆของ รสอันนี้ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับกะทิมั่งหรือหยังเนี่ยที่มัน เฮ็ดให้มันมันนะครับ โดยรวมรสชาติกลมกล่อมแซ่บนะ ถือว่าผ่านเลยแหละครับ ครับ ก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองรสชาตินี่ครับ ที่คอมเมนต์เขาแนะนำมาก็ถือว่าโอเคผ่าน แซ่บ ขออนุญาตด้วยครับ ครับผมก็ เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับใครคิดหยังบ่ออกว่าจะกินหยังลองเบิ่งสองรสชาตินี่นะครับ ถือว่าโอเคแซ่บ ในการ ตามคอมเมนต์เขาแนะนำมานะครับ ครับก็ เดินทางมาหลายคลิปแล้วมั้ง 10-20 คลิปเนาะก็ขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับที่ก็ยังเบิ่งอยู่นะครับ คัน มักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำเลยครับหรือ จะให้ปรับปรุงหม่องใดก็คอมเมนต์ผมก็ยินดีนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ ครับ โอเคมื้อนี้ ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อย แซ่บเยี่ยมอยู่มื้อนี้ ก็สิได้ขอตัวก่อนขอตัวก็ฝาก กดติดตามให้ช่องนรเทพ Channel นำเด้อครับ กดติดตาม Subscribe หรือกระดิ่งนี่แหละครับที่เขาเรียก เวลาคลิปใหม่มันก็จะแจ้งเตือน ให้ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณ ที่เดินทางมาโอ้ น่าจะ 2-3 เดือนแล้วมั้งครับผู้ติดตามก็ประมาณพันกว่าแล้วครับ ก็ขอบคุณอีกเทื่อนะครับ โอเคมื้อนี้ก็ เบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองรสชาตินี่ นะก็แนะนำอยู่ครับแซ่บของเพิ่นอยู่ตามคอมเมนต์ ก็โอเคเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ